คืออายุเท่าเพื่อนแต่ทำไมเพื่อนยังหน้าตึงหน้าใสแต่เราเริ่มมีริ้วรอยละให้ระวังสิ่งนี้พระอาทิตย์เขาก็จะมีข้อดีข้อเสียข้อดีคือเขาให้พลังงานแสงอาทิตย์ให้ไฟฟ้าให้ต้นไม้เจริญเติบโตทำให้ยังคงมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ประโยชน์มหาศาลแต่ถ้าคุณไม่ป้องกันข้อเสียคุณก็จะได้รับ ยู วี ที่มากเกินพอดีตัวแรก ยู วี เอ จะลงลึกเข้าไปถึงผิวชั้นในทำให้เกิดเป็นริ้วรอยขึ้นมาบางคนก็เป็นตื้นๆบางคนก็เป็นลึกๆมันทำให้เราหน้าเหี่ยวโดยที่ไม่รู้ตัวและดูแก่กว่าเพื่อนในวัยเดียวกันอันนี้เจ็บมากเลยตัวต่อไปคือ ยู วี บี จะไม่ลงลึกทำให้ผิวของคุณเนี่ยดูหมองคล้ำถ้าสังเกตนะใครที่เคยไปเล่นน้ำทะเลนานๆเนี่ยเหมือนโดนแดดนานๆแม้จะทาครีมกันแดดแล้วผิวของคุณดูหมองดูดำขึ้นนั่นเองกระจุดด่างดำฝ้าล้วนมาจาก ยู วี ถ้าอายุเยอะแล้วก็จะเอากลับมายากมาก ยู วี เอ เท่ากับริ้วรอย ยู วี บี เท่ากับหน้าดำแต่ไม่ได้บอกให้คุณกลัวแสงแดดนะถ้าคุณออกไปตากในช่วงเวลาที่ถูกต้องก็คือช่วงเช้าแดดอ่อนๆช่วงเย็นแดดอ่อนๆพอผิวหนังโดนแสงแดดจะสามารถสังเคราะห์วิตามินดีให้กับเราได้ซึ่งวิตามินดีมีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพหลายด้าน